สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานกลับมาพบกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเจนมีตำแหน่งงานเป็นพนักงานล้างจาน มีอาหารฟรี ไม่จำกัดเพศมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วย ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ค่ะ เรามาเริ่มงานกันวันนี้นะคะ โดยทางบริษัทแหลมเจริญซีฟู้ดจำกัดนะคะ ประกาศรับสมัครพนักงานล้างจานที่สาขาเมกะบางนา อยู่ที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ รายได้ปัจจุบันนะคะ เขาบอกว่าน้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ก็จะอยู่ในเกณฑ์ หนึ่งหมื่น อัพขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องไปตกลงกับทางบริษัทเองค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ ทางบริษัทประกาศรับเพียง สอง อัตราเท่านั้น หน้าที่หลักๆนะคะ ก็มีหน้าที่ล้างจานและใช้เครื่องล้างจานได้ เครื่องครัวนิดหน่อยนะคะ อยู่ในครัวประจำทำงานอยู่ในครัวนั่นเอง ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครในครั้งนี้นะคะ ต้องการคนที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาได้ทุกเพศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้วสำหรับเพศชาย มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีใจรักการบริการ มีความอดทน พร้อมเรียนรู้งานได้ทันที เรามาดูสวัสดิการของที่นี่กันหน่อยนะคะ สวัสดิการของที่นี่ก็จะมีอาหารให้พนักงานวันละสองมื้อ มีค่า service charge ให้ มีเบี้ยขยัน แล้วก็มีการปรับเงินเดือนประจำปี แล้วก็มีโบนัสตามตามผลประกอบการด้วย ส่วนวิธีการสมัครนะคะ ก็วิธีแรกคือสมัครผ่านทางอีเมลของทางบริษัท หรือจะสมัครผ่านทางเว็บจ็อบไทยก็ได้ ซึ่งบริษัทแห่งนี้นะคะ จะอยู่แถวตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ สำหรับใครจะสมัครก็สามารถสมัครผ่านอีเมลตัวสีแดงๆนี้ได้เลยนะคะ หรือใครอยากได้งานตำแหน่งไหนประเภทไหน สามารถคอมเมนต์บอกเจนได้ ถ้ามีเจนย้ำนะคะว่าถ้ามีก็จะรีบนำมาอัปเดตให้ทันทีเลยค่ะสำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ